อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาร้องเพลงไส้ติ่งครับผม โต๊ะ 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 ตือดือดือดือ ตือดือดือดือ ตือดือดือ ตือดือดือ ตือดือดือดือ บอกให้รู้ไว้ ผมเป็นไส้ติ่ง บอกให้ตัดทิ้ง ผมคงเสียใจ มีอยู่ทางหนึ่ง ไปตายแล้วเกิดใหม่ ผมคงเสียใจ รอแล้วรอแล้วอีกแล้วรอที่เธอจะเห็นใจ ให้ผมฆ่าตัวตาย ผมก็พยายามหลายครั้งที่จะฆ่าตัวตาย จบแล้ว <laughs> คลิปวิดีโอที่สั้นๆนะครับ ใครอยากฟังอีกนะ ใครอยากให้ผมแต่งเพลงอีกก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ